เสียหน้าน้ำหอมเป็น
ต่างชนิดเดียวกันไว้เดี๋ยวมันจะไม่รู้เจ้าของ
เดี๋ยวห้าแกนเท่ากันบ่
เออนี่ก็ได้เจ็ด
ต่างชนิด
น้องจ๋ามันไม่มาเลยน้องจ๋า น้องเอามันเข้ามาหน่อยสิจ้าน้องจ๋า
ไม่ใช่
น้องจ๋ามันเข้าบ้านไปแล้วน้องจ๋า
เดี๋ยวแถวนี้คุณคุณเฮ้ยคุณ
มันยิงอะไรจ้าน้องจ๋า
พี่เคยมานะเจ๊น้องจ๋า แถวนี้เคยมา
น้องจ๋าเมื่อกี้มันยิงอะไรจ้าน้องจ๋า
ใกล้ขา แต่ก็ไม่ขา ใช่ไหมใช่
กระเป๋าน้องจ๋ากระเป๋าตกน้องจ๋า
แต่ไม่ชอบมีของมีเพื่อน
สีโคตรเลมอนเลยจ้าน้องจ๋า ยิงแล้วจ้าน้องจ๋า
ตายไปดิ้นเลย
มันอยู่ไหน
ถ้าถ้าถ้าไม่ดี โอ้ซอมบี้ไล่
น้องจ๋ามันหายไปไหนแล้ว
ฮะ เว้นแผลสกิชโชนี่มันคืออะไรสกิชโชสกิชเช่
หืม
อ๋อเห็นแล้ว
มีด้วยเหรอ
มีดิมันอะไรสกิปสกิปอะไรสักอย่าง
น้องจ๋าเจอแล้ว
โอ้โอ้ โอ้ หนาวไม่ดีโอ้ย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  หนาวไม่ดีอย่างนี้ แดกยาครับ หลังไม่ดี
น้องจ๋ามันหวดกันแล้วน้องจ๋า
หัวแบน
มันยิงกันแล้วจ้าน้องจ๋าโอ้ยสองตัวไอ้เหี้ย
เจอวัคซีน วัคซีนฆ่าเชื้อ วัคซีนวัคซีน อะไรวะ อะไร วัคซีน แล้วก็คุณทุบ ทุบโง่ที่ยิงใครไม่ตาย หรือเปล่ากูอาจจะยิงตาย อาจจะยิงตายไม่ตาย
มันไม่ออกมาจ้าน้องจ๋ามันไม่ออกมา
กูอาจจะ
กลัวข้างหลังก็ได้เว้ยไอ้เหี้ย ข้างหน้าแม่งไม่มา
แต่เสียงเด่นมา
ไหนวะ
อ๋อ บ้ ตอนนี้กูก็มันอยู่ ตอนนี้ครับ ตอนนี้กูกำลังวิ่งมาคิวเวอร์ โอเค นี่คือคิวเวอร์ครับเนี่ย สรุปรอบนี้ก็ได้ของแล้วพี่ ไซก้าหนึ่งกระบอก กระสุนสองกระบอก
มืดไปหน่อย น้องจ๋ามันอยู่ไหนน้องจ๋า น้องจ๋าตายแล้วน้องจ๋า เลือดตกตายจ้ะน้องจ๋า
ฮะ
เลือดตกตาย
เลือด เลือดตกตาย
ใช่ เลือดออกตาย
มึงตายเหรอ